สวัสดีจ้า
ค่ะ วันนี้จะไปเอาหมูกระทะมากินดูบ้านนะคะ
ค่ะวันนี้
ตอน
เดี๋ยวให้มามีคุยก่อนสิ
จะไป ดาไปดาดาค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้มามีพูดก่อนนะคะ
หนูพูดเสร็จแล้ว
ค่ะ วันนี้นะคะจีก็จะไปเฝ้าไร่นะคะ เพื่อที่จะไปซื้อหมูกระทะ
หมูกระทะค่ะ
อ่า มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี
ปูเปียกนาโน
โอนโอนเงินมาให้นะคะ
ค่ะ
เราก็จะไปกันทั้งบ้าน
ถึงทางบ้านนะ
<laughs> ไปกันทั้งบ้านเลยนะคะเพื่อที่จะไป
โอ้ย ไปกินหมูกระทะ
ไปซื้อหมูกระทะนะคะ
ไม่กินดูบ้านค่ะ
เออ เออ ไปซื้อมากินอยู่บ้านนะคะ มาทำกินอยู่บ้าน เนาะเขาเขามีอันนั้นบ่แม่เขามีอันหมอบ่
เอาลืมบอก ลืมบอก
หมออยู่พู้น
ลืมบอกอันนั้น
หมออยู่บ้านพุ่นบ่
อืม
เออสันก็จอดจอดแวะเอา
หมออยู่บ้านพู้น
จอด เอา
ไปท่อม
หืม
ไปท่อมไปทางนี้หรือไปทางบุ
ไปทางพี่ เดี๋ยวเขาจะไปจอดแวะเอาอยู่อยู่บ้านนอก
ต้อง ต้องไฟ
อ้าวเด็กหน่อย
หมออยู่
ทุกคนตอนนี้จีก็ไปซื้อหมูกระทะมาแล้วพี่น้องนี่ หมูกระทะที่ซื้อมาเนาะกะบ่ได้บ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่งนี่ ตอนไปซื้อบ่ได้ทายให้เบิ่งจ้ะก็เลย อันนี้ก็พัก เพราะว่าตอนไปทายหันฟ้าวไปเลือกเอาเลือกเอาบ่ได้บ่ได้ทาย อันนี้ก็กำลังก่อไฟขึ้นอยู่ เตรียมกินกับครอบครัวนะคะบ่แม่นหยังแม่ แม่ของเด็กน้อยสองคนนี้ส่งเงินมาให้กินหมูกระทะนะคะ นี่ อืมจักไม่หัน
มันมีหลายอยู่
หาบ่ เออละหาเออเพิ่น
ตรงนี้น้ำกับตรงนี้
เออคุณเปิดพัดลมใส่อยู่คุณนั่งกินอยู่นอกบ้านนะคะ นอกบ้านหลังบ้านพี่น้องจ้าหมูกระทะ เรากินหมูกระทะกันวันนี้นะคะ อาหารแรงเอาเก็บไว้ลูก เออเอาเก็บไว้เพิ่นให้มาหลายอยู่ ป้าก็บอกว่าอย่าไปหยิบอีก
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้หาแล้ว เออ ป้าก็บอกว่าของทุกอย่างอย่าไปหยิบ อย่าไปจับของเขาเวลาไปซื้อของเข้าใจไหมลูกฮันเดียว เอาอาจารย์คือเอามาซ้ำนี่ โอ้พี่เดเออ
จะครบดู
ครบอยู่ป้าบ่เห็น อืม
อันนี้เอาใส่ก่อน
เดี๋ยวค่อยใส่ให้มันไฟมันกล้าขึ้นก่อน ให้กล้าก่อน
อืมสเต็ปไฟมันถูก
อืมผู้เพิ่มไฟ <laughs> คนเพิ่มไฟนะคะ ทุกคน นี่ สะเก็ดไฟมันจะถือทำอะไร
ต้องท้ายวิดีโอไว้
เออทำอะไร
ขอโทษไปหน่อย
หนูนั่งหนูก็ต้องนั่งตรงนู้นนะลูก มันจะโดน มันจะโดนไอ้นี่ มันจะโดนไฟ
โอ้ยแล้วค่ะแล้วค่ะค่ะ
อะไรคะ
ตั้งแล้วค่ะ
เหรอคะ ตั้งไหนคะ
นี่ค่ะโอ้ย
เออตั้งนี่เหรอคะระวังไฟเด้อ
แม่จะค่อยไปไหมกินหมูจะกินหมูกระทะแล้วแล้วนั่งพักแป๊บเดียว
ใช่น้ำปลาอันไหน
สวัสดีจ้า
มันสิความเนี่ยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ
มากินหมูกระทะกันนะครับ
น้ำปลาให้
กินหมูกระทะกันพี่น้อง
กุ้งใช่น้ำปลา
FC FC ส่งเงินมาให้ไปกินหมูไปซื้อหมูกระทะมากิน
อันนี้เมนูน้องเบื่อหิวเลยอ่ะ
เหมือนหนูยังไม่ได้หิวเลย เออ ไม่หิวก็ยังไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวค่อย
ขอไปเล่นน้ำได้ไหม
ฮะ
เล่นน้ำ
<laughs> เขาห่วงเด่นน้ำแล้วหนูเปิดได้นั่นใส่ยัง
มันเต็มอยู่เลย
ประตูไม่ได้ปิด
ปะท่อมต้อง
เดี๋ยวคนมาขโมย
ปะท่อมต้อง
ประตูประตู
กุ้งนะ
ไปล้างก่อน
หน้าบ้านล็อกไว้บ่ล่ะ
ถ้าหมามันจะลงน้ำ
ประตูกระจก
บ่
ถ้าหมามันลงน้ำ
นะ
เออ
เอาไอ้พูดแต่
ต้องล้างน้ำ
ต้องล่างอันนั้นแล้ว
ดีๆดิ เนี่ย
ไปคิดไอ้ประตู
ขอไปเล่นน้ำ
ไปจังไรนี่
ต้องล้างน้ำเพราะว่ามันหมามันจะลง
อันนี้ขอไป
กุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้
เอาอันหนูกันนั่นที่ละลูกไปเอาถ้วยนี่ใส่ถ้วยเบิ่ง
แม่น้องให้ไป
อันนี้
แกะเอา
ล้างบ่ให้อายไปล้างบ่
อันที่เอา
ตั้งไง
ให้ล้างให้อายไปล้างแม่นบ่
เออให้อ้ายเฮ็ดให้ไปสั่นไป
เออมีมีดกับบ่บอก
ให้อายไปล้างให้
เอาไปล้างตัว
ให้อายไปล้าง
ถามเนาะ
มันจะเต็มขนาดนั้น
เอา กุ้งแช่น้ำปลา
แต่เนาะเราต้องไปล้างก่อน
ใส่โซดาแม่พุ่ม
โมมี
แม่น้องต้องล้าง
มามีบ่แกะก่อนเด้อแกะแกะใส่เกลือแกะใส่นี่ก่อนลูก
มีหน่อยมีหลายอยู่บ่
ฮะ
นี่
อันนี้บ่
เออ
มันก็บ่หลายปานใด
คือบอกไม่หลาย
ยายแม่อันล่ะ กินกันอยู่เฉพาะครอบครัวจ้าพี่น้องจ๋ากินเฉพาะครอบครัวนะคะ กินเฉพาะครอบครัวพี่น้องนั่งกินเฮ็ดกินจังซี่ล่ะเนาะกินกับหลานกับครอบครัว
บีบใส่เพราะมันออกสมจักหน่อยพริกน้ำปลา
อ่ะ
มา
ใส่
มาพี่น้องมามากินมาเลย
มากินกันเลย
ย่างแล้วไป
ตามไปแล้ว
ซั่วสิได้กินได้ซั่วสิเฮ็ดได้อุ้ยหลานชายกะกำลังสิเฮ็ดไอ้กุ้งแช่น้ำปลานี่แม่อันนี้สุกแล้วอ่ะอันสุกแล้วประเดิมให้แม่ก่อนจ้าชิ้นแรกอ่ะอันนี้อ่ะ
จะเดิมให้แม่ก่อน
พอแล้ว
ประเดิมให้แม่ก่อนอืม
จะเดิมให้แม่ก่อน มามาเหม็นบักหน้า
ฮะ
มันขึ้นดังเลยบักหน้า
ขึ้นดังเลยบอกแม่
กินสุกๆอย่าไปกินดิบหลาย
บีบใส่โลดเออแซ่ไว้สั่นละ
อ่าตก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 
ย่างให้มันสุกทุกคนค่อยกิน
พอแล้ว ใส่เบิดนั่นละใส่ใส่ใส่ มาเด้อจ้าเด้อ มาเด้อเจ้าของ เงินโอน โอนในเงินมาให้กินหมูกระทะมาเด้อจ้ามาเด้อ เจ้าของเงิน
ไปแล้ว
เอือ
น้ำปลาชีจักอัน
รู้สึกว่าอันนี้มันบ่ค่อยนี่ปานใดนะแม่นะ
นะแม่ น้ำปลาชีจัก
อืมให้ผมปลาให้สักหน่อยให้หลายเส้น
จ้า
ยัง
ซีมเบิ่งกับมันอย่างนั้นแต่ก็พอ
ประเดิม ประเดิมกุ้งอ่ะให้แม่ให้ให้แม่อ่ะ
ยัง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ไว้มึงเอ้ยยังดอกเกอ
นี่ใส่ละ
แป๊บนึง
เอิ้นผู้ใด
อะยัง
หลานสาวบ่มากินเด้อพี่น้องหลานสาวข้าเล่นน้ำ เอากินสิลูก <laughs> ข้ากันนั่งสะลอสะแลอยู่ไฟมันบ่กล้า ไฟมันบ่แห้ง
ตับตับตับ
ฮะ
ออกมานก
ปะทอนมาลาสีเพชรเที่ยว
ฮะ เอา
อยากก็
อ่ะกินกินกิน
ตีนไก่ตีนไก่ ใส่น้ำหลายโพด ผู้ใดป้าใส่หลายเลย
ป้าลืม ป้าลืมป้าก็เลยใส่
คือวาอยุไปท่องไปยังคือบ่สุก
เป็นหยัง มันสุกแล้วอันนี้จังสีมันสุกแล้วมัน
มันมันซื้อมันมัน มันเอาใส่เอาลงใส่ถึงใส่
ยังบ่ได้สุกจ้า
นี
คือบ่เป็นนี่ขีดอัน
่ทุกคน มาจ้าพี่น้อง
ขีดเลือดมันนี่เออ
เดือดมันยังผู้ใดลูก
อืม
น้องกระท่อมได้กินแล้วสิ
อืม
ยังบ่ได้กินเลย
มันเกิดอ่ะเอาเลย
สุกแล้ว
อืม
แต่ต้องเห็น
อืมนี่แม่
อืมอืมนั่นละ
ไฟมันบ่กล้าเนาะ ไฟมันบ่แห้งปานใดแหม
มันอันนั้นมันห่อนบ่ทั่ว มันห่อนบ่ทั่ว
มันห่อนบ่ทั่ว
มันห่อนไปอยู่ทั้งเทิง
อืม อย่าไปใส่หลายๆลูกมันยังบ่ทันได้นี่อยู่
ชิมเบิ่งมานะ
ได้กินอยู่ดอกคำหนึ่งเที่ยหนึ่ง
มันเป็นอย่างนี้นั่งบ่สุก
อืมไฟมันบ่อันนี้ปานใด
มาครับแซ่บๆพี่น้อง
นั่งสวยๆหน่อย
มาเด้อพี่น้อง
อืม มาเด้อพี่น้องเอออ้าวคำใหญ่ๆอืม
คำใหญ่ๆโต
แซ่บปะ แซ่บปะ อืมต้องจิ้มก่อนสิ คุณเห็นบ่จนใส่มันจนนั่นนั่นแล้ว จนสุกแล้ว
ๆอืม
บีบมะนาวใส่หลาย จนสุก
ขอจักโต เอาสามโตใช่ไหม
เอาบักนาวใส่หลายใส่ให้มันสมจักหน่อย
เอาไปห่มเออถ้า บัก เออถ้ากุ้งอ่ะมันดิบๆแล้วก็ใส่บักนาวมันสิสุกบ่
อืม
นี่ มันบ่เค็มเลยจ้ะแม่
ไอ้
แม่เลยบอกว่ามันเค็ม
ไอ้มันสุกง่ายเลย
อืม
อืม ราดน้ำจิ้มเลย
ใส่น้ำจิ้มใส่ก่อน
เนี่ยสุกสุกแล้วเนี่ย
เจ้าของไปบุญ
ไหนเอาเลย
เอาโลด
มันย่างสุกยัง
มันเป็นเลือดบุญ
นั่นแหละถ้ามันสุกแล้วมันจะเป็นเลือดอย่างนั้นแหละ
กินรส บ่สุกก็กิน
คำใหญ่ๆโตๆอันนั้นอ่ะ
ฮะ อะไรเสียงเครื่องซักผ้า
อัพเออเออตกน้ำ มากาเตะ
มาได้จ้ากินน้ำกันพี่น้อง
เอา
น้องสุขุสุขคน
ผักมันกับแกมรู้นี่ บ่ได้เอาลง
ไม่ได้เอาผักลงเลย
เอามา
มันอาหารเต็มมันเลยเอาผักบ่ได้ลงบ่เอาผักลง
อืม บัวอันนี้มันเต็ม
แต่ที่อยากกิน
เพิ่นให้ผักหลายหลาย
เดี๋ยวเขาอ้อม
น้ำน้ำไอ้น้ำจิ้มแซ่บอยู่
จิ้มมันหวาน
อืมน้ำจิ้มแซ่บอยู่
ร้านไหนเนี่ย
ในตลาด
ในตลาดสด
มันมูมันหนูบ่
บ่ บ่ได้ไปซื้อร้านเมนู มูเมนู บ่ได้ไปซื้อค่ะ
อยู่ในตลาด
ซื้อในตลาด
ร้านบักโลดอันอันอยู่กลางบ่แม่นบ่ร้านนั้นที่
ร้านอันที่เขา
ที่มันเซ็ง
แมน
ร้านที่มันเซ็งแล้ว
อันร้านที่เฮาซื้อนี่บ่แมนนี่
ร้านอยู่กลาง อืม
อืม
สุกบ่เนี่ย
ร้านอยู่กลาง
เนี่ยสุกแล้วใส่ย่างนี่มองนี่ท่านได้สุกอยู่
แต่มันคือบอกคอยแห้ง
ย่างอยู่ไฟมันคือบ่ค่อยแห้ง
แม่นี่สุกไป
เอาถ่านมาใส่อีกเด้อล่ะ
แม่นี่สุกไป
เอาไปเอามาถ่าน
มาแม่
เอาถ่านมาใส่อีก
สุกไปแม่
อืมกินแล้ว
มันสุกไปลูกไฟมันบ่แห้งเด้อ
คือบอกหกของเจ้าแซ่เด็ดอ่ะ
บ่ ไฟไฟมันบ่แห้งแล้วก็นั่งหน้าสะลอนสะแลนเด้บัดนี้
ได้บอกกะ
อืมไฟมันบ่กล้าไฟมันบ่แห้ง กินข้าวนอกบ้านพี่น้องกินหมูกระทะจ้า กินหมูกระทะ
อยากไปกินหมูกระทะ
อืม อยากไปกิน
เอาวันศุกร์มาให้ในเด้อ
อยากไปกินหมูกระทะ
อืมไม่แดงแป๊ดเลย
อันสุกๆนี่บ่
อิหยัง
สุกๆนี่
อู้อันนี้ไอทิวกับอันสโน่พากันตักอันนี้ลายโพด
สุกๆอันนี้สุกไปนี่มันต้ม
ยัง
แต่ว่าเอาเสียวไปให้พ่อ
อะเออเอาไปพ่อในลืมข้าวไปพ่อนี่
อืม
มันถือกวกเลยเด้อ
เดี๋ยวอัน เอากุ้งนี่อะ เอากุ้งนะ
โอ้ทำม้วน
เออทาหมูทากุ้ง วางวางเว้นกะให้กินนั่น
เรื่อง
ให้กินขนมกะหรี่ปั๊บ วางเว้น
น้องวันก็มาตอบสวยแม่
<laughs> แม่วันขึ้นมาตอมสวยแม่
มันแซ่บถ้วยนี่
อืม น้ำจิ้มเผ็ดน้ำ
กินเผ็ดน้ำแบบ
มาไอ้สวม
เออก็บ่เป็นหยัง
ถามม้วน
เดี๋ยวถามหมูกันลูกแป๊บนึง เส้นเส้นน้ำมันอันนี้ละบ่บ่เอาเส้นให้เพิ่นดอก จะฆ่าข้อ
โอ้มากินอ่ะ
สาวน้อย
ฮะ
สาวน้อย สาวน้อย เอาเนี่ย
เออ อะไรคะ
นงอย่าเบาโน่โน่โน่
อะไรคะ
เขากินเขากินหมูกระทะก็ได้ไหมแล้วค่อยไปน้ำ
อะลูกอะ เดี๋ยวเอาอีกนะ
ขอไปกินหมูกระทะก็ได้ไหม แล้วค่อยไปน้ำ
อยากกินก็มากินก่อน
ฮะ
ก็มากินก่อน
โต๊ะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นอะไร
เฮ็ดเฮ็ดไปพ่อกันพี่น้องจ้า เฮ็ดไปพ่อกัน
น้ำจิ้มกับเผ็ดอยู่เด้
น้ำจิ้มแซ่บอยู่
อืม
น้ำจิ้มใส่ไปน้ำ ใส่อีกน้ำจิ้ม ราดเลยเออ ราดอีก เอาละเอาให้ FC เพิ่นเบิ่งน้ำแน่อันอันนี้คือเฮ็ดไปพ่อ
แม่อิ่มแล้วบ่
เดอันนี้คือเฮ็ดไปพ่อเด้อพี่น้องจ้านี่
อะ แม่ลูกไป
เอาไปย่างเบิ่งไกลๆน้ำ ให้
อันนี้
ป้าเอาไปขา
หนูได้ทำไมหนูว่าไม่กินเลย
คิ้วย่ออัน ผักย่อน่ะบอก
มันคือย่อบ่ได้แม่
เนี่ยพี่น้อง
มันหนักมันหนัก
เออนี่พี่น้องของพ่อเด้อนี่ไปบอกพ่อน้ำเด้อลูก
กูบ่ได้บอกย่อเลย บ่ได้บอกมึงย่อเตา
นอกจากแม่บอกว่าแม่ที่ย่อเก่า
เอาไว้ต้องไปขั้นน้ำไฟอ่ะ
ย่ออันถ้วยอาหาร
เออเอาไปให้พ่อไงเอาขึ้นเอาขึ้นทั้งอันนั้นเลยปุ้มแท่งมองแท่งเห็นไหม บอกให้พ่อตรงแท่งก็ได้ยุสั่นกับต้นบักม่วงก็ได้ ต้นบักกอกก็ได้ยุไสก็ได้ลูกเออบอกพ่อน้ำ เอ้ยซื้อน้ำสกุล
อืม
มันมีดูได้สีกับ
เดี๋ยวก็ได้กินยังไม่มีใครได้กินเลยไฟมันอ่อนพี่น้อง ไฟมันอ่อนป้ากันนั่งอยู่นี่เป็น นั่งเป็นชั่วโมงแล้วแม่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 อย่า
ไป ห้ามอ่อนดิคะเร็วๆดิคะ
คือต้องแข่งแกหางานเด่น
กำลัง ไฟกำลังมาพี่น้องไฟกำลังมา ไปกำลังมาแม่ได้กินแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยนั่งในเนี้ยพี่อยากเนี่ย
แม่นี่สุกไป
อืม
อืมยั่วๆจ้า
อืมมา
ทำไมไม่เห็น
อืม
เยอะๆนะคนเดียว
มีหนูเลยไม่เห็นมี
ไหนที่เยอะ
หนูเลย
เป็นสิ
ไหน ไหนหนูต่อ
อืม อืม อืมไอสโน
เราไปนั่งใกล้ๆแม่จ้ะ อะไร เราไปนั่งใกล้ๆแม่
อ่ะแม่อันนี้กินได้เลยอ่ะไฟมาแล้ว
แม่มานั่งตรงนี้
อืม
คิว นั่งลูก
ทำไมมึงด่างคักเนาะ
อย่างมันอย่าง
นั่งเร็วลูกนั่งนั่ง
นะ
อืม นี่ชอบกินอย่างนี้ นี่ทุกคนชอบกินอย่างนี้ยั่วๆจ้า อืม
ยั่วๆเด้อพี่น้อง
อื
แม่นายไปหน่อย
ม อืม
เหนือน้ำ
อืม
เหนือน้ำเหนือไป
อืมขยับมาลูก อืม
จะยั่วค่ะ
อืมยั่วๆค่ะ
จะยั่วค่ะจะตีจะยั่วค่ะจะตี จะยั่วค่ะจะตีจะยั่วค่ะจะตี
อืมอืมอืม
อืมเอาละเอาน่ากินลูกอืม
หนาวอ่ะ
เอา เนี่ย
กินพาวเวอร์ไหม
มันยังบ่สุกอีหลีเลย
อืม
มันหยำหยำ
ยำยากยำยากอยี่ไส
เอาตีนมันด้วย
อืม
ตีน
ยี่ไสตีน
เห็นไหม เล็บนะ
นั่นเลย
เล็บมือนาง
มีกี่อัน
แต่ปุ่นเอามาหลายอยู่เด้อ
แค่น้ำปลาเลย
เฮ้ ว่าถึงไม่ตาย
มันหมดแล้วมั้งลูก
ถึงไม่
หมดแล้ว
มาแล้วพี่น้อง
เยบูคือ
อันนี้เอาได้ไปปะทม
อ่าสุกแล้ว
เอาไว้ให้น้องอันนี้เนื้อนี่
เอาหัวลงเลยเหรอ มันไหนหัวลง
เออกันนั่นแหละมึงบอกถึงอันนี้เอาให้น้องอันนี้มันมันอย่าไปเฮ็ดมัน อันนี้มันเป็นมันซื่อๆอย่าไปเฮ็ดมัน
มันกินได้บ่
มันเป็นมันอย่าไปเฮ็ดมัน
มันกินได้บ่
มันกินได้ปะ
มันเป็นมันมันเป็นมันอย่าไปทำมัน
มันเป็นหมัน
อุ้ยมันยังมาถูกต้น
อันใด
แดง
มันเป็นทั้งสัตว์ละลูกอันนั้นนะ
เฮ้ย
เย็นมาแล้ว
เด้ นี่เด็กคิวโอ้พุ่มนี่เด็กของพุ่ม
นี่นะเนาะนี่นะเนาะนี่อันนี้ของสนอมากนี่
แต่
อะไร
แต่
เหนียวรู้แล้วกินเหนียว
นี่เด็กของพุ่ม
เหนียวไอ้ลงแล้ว
เหนียวเหนียว
อ้าวนี่เหนียว
นี่เหนียวนี่มันที่เอาลงให้สนอ
เหนียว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 อ่ะ
ให้มันสุกก่อนนะเนาะ
ชอบเหนียว เหนียวมันอร่อยด้วย
เหนียวมันอร่อยด้วย
ใช่ค่ะ
ตักเส้นก้อนพี่น้อง
นี่ค่ะยั่วๆค่ะตะทู
เออยั่วๆค่ะ อืมยั่วๆค่ะ มาเด้อคนที่โอนเงินมาให้เจ้าภาพ
ขอบคุณค่ะนายกกับปูเปียก
อืม ขอบคุณค่ะย่านุกับปูเปียก
มันมีแบบหน้าเป็นแบบเนี้ย
อ๋อเผ็ด
แม่เป็นสีแบบเนี้ยดูล่ะดู
อืมกินเท่านั้นอืมอืม
นาโน่ฝากกินเนื้อหมา
ล่ะดู ไม่
อะไร
มันเอง
เห็นมีน้ำเลย
ยอมใจยอมใจ
ไหน
เนี่ย
โอ้ยมามีเอาน้ำใส่
อืม อืมเอาน้ำใส่
แล้วก็ตักเส้น แล้วก็ตักไอ้น้ำจิ้มใส่ลูก
น้ำจิ้มเป็ดหมามานี่
นาโน่ กูปุ๋ยมาอยู่ข้างหลัง
กับปุยปุย
มันสิใหม่แล้ว
อืม
ใหม่กินบ่ทันได้นี่
ปุย
อืม
จะกินเลย
อืมบ่ทันเลยอันน่ะเอาของสนุนนะ
บ่
อันนี้นาโน่อายเอาลงสมของน้ำ
ให้สนุนหน่อย
เอา
อันนี้มันชอบกินนะแม่
อืมกินโลดกูบ่กินเด้อ
ว้ายมันไม่จะกิน
กูบ่กินดอกเนื้อหมู กูบ่อยากกินน่ะเป็นใหม่
อย่ามาแล้วออกไป
จนไม่
ปะท่อมบอกว่าให้ไฟค่อยๆอันนี้นะไฟ
เอาไฟไป เอาไฟ
เออ
แห้ง
ไป
ไฟแห้งแล้วบัดนี้
กันใหม่กัน
ไฟแห้งแล้วกินบ่ทันแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวมันใหม่แห้งสิเห็นบ่พุ่น
อืม อืม อืมเออ
มาด้วยพี่น้อง
หนูก็ชอบกินหมู
ยั่วๆตา
อะไรลูก
หนูชอบกินหมู
กินบ่ทันเลย
หนูไม่ชอบกินหมูให้แม่
หมูมันเหนียว
อืมมาแล้ว
เหนียวอะไรมันดิบ เอาพริกพริกมันใหม่
มันเหนียว
อืม
เหนียว
เอาให้ไอ้พุ่ม
ไม่
แม่บ่อยากแม่บ่อยาก
เรากินอันนี้ไหมล่ะ
แม่ไม่หิว
แม่เลยลุกไป
แม่แม่บ่กินหมูเออเออ
กินไหม เรากินอันนี้ไหม
อืม
พ่อ
ไม่กินไม่ชอบ หนูชอบเค็ม
หนูชอบเส้นแล้วหนูตักมาทำไมพวกเนี้ย
อืม
เอาพริกพริกพริกมันใหม่กินบ่ทัน
อ้าวหนูชอบกินหนูชอบกินเหนียวอ่ะเหนียว
กินบ่ทันเลย
เหนียวกับลูกสมแม่นบ่
ไม่ได้
ทันเดี๋ยวก็กินทัน
ตอนใดก็ขั้นแม่ กันบ่แห้งตอน
เอามันสุกแล้วเหมียว
อ้าว แม่เหนียว
เหนียวหัวเจ้าลงเมื่อกี้สุกดอก
นะ
นี่ไงเหมียวเหมียวอีกอันนึงเนี่ยอะ
เอาเหนียวอีกเลย
มันสุกกันกันมันสุกสักหน่อยกัน
เหนียว
มันมีเหมียวอีกไหมของสโนน่ะ
เบิดแล้วเบิดไป เบิดไป อาจจะเบิดแล้ว
เดี๋ยวค่อยใส่เหมียวเหมียว
หนูชอบรัก
มาเลยพี่น้อง
หนูรักเหนียวมาก
หนูรักเหมียวมาก
หนูรักหมาแหละ
หนูรักหมาด้วย
ย่ามันไม่แรงแล้วเบิ้งหมอไม่แล้วหมออ่ะ
หมอไม่แล้ว
อะไรออกตัวเนี่ย
ออกถ้าไม่ตัดออก
ล้างออกสิลูก
เอาแช่ไว้ เอาแช่ไว้มันเจ้าจึงมาล้าง หมาลักขาบหนีกันจ้ะ
อร่อย
<laughs> ลักขาบหนี
มาลักค่ะ
หมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหมานะเอามาบังไว้หมาแอบ ไม่ หมาแอบแอบโถครัวผี
อืมห้อง
เป็นซ่อนน้ำจิ้มแล้ว เนี่ยเป็นซ่อนน้ำจิ้มแล้ว มันไปอ่ะมันเป็นซ่อนนะเนี่ยมันเป็นซ่อนน้ำจิ้มแล้ว
อ่ะกินลูกกินอย่าปากอย่าเว้า
เหนียว เหนียวเหนียวตกเลย
อย่าปากอย่าเว้าเอากินกิน
เหนียวเหนียวน่ารักจังเลย
อืม
น่ารักจังเลยว่าแบบกินเนี่ย
เออ
อืม
มีเหนียวเหนียวอีกไหม
พอเก็บ
เหนียวทำเหนียวแบบนี้
จะดุงเลยบ่กิน
ทำไม
กินบ่ปากบ่เว้า กินบ่ปากบ่เว้ากินข้าวนอกบ้านพี่น้อง
จะมาจะอิ่มละ
กินข้าวนอกบ้าน
มาดูพี่น้องมากินน้ำกัน
หยุดยวบค่ะ
ผู้ใดสิเอาอันนี้ เอามันเอาบ่มัน
มานั่นมาบัดนี้ มาพูดมาเดือดเข้าต่อค่ะ ไปโน่เอาบ่อันนี้ เอามา
ไอ้พุ่มกินบ่ปากบ่เว้าเด้ไอ้พุ่ม
เดี๋ยวกินอีกสองอย่างกับเอ็ม
ห่อนเนี่ย
เป็นกินบ่ทันเนาะ
เอาไปโน่เอาจะก้มคักหลาย เดี๋ยวไปก้มคักหลายมันห่อน
มันอร่อยค่ะ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะเล่นเล็บ เอ๊ะเล่นเล็บนะ จบ
อืม
กินบ่ทันมันใหม่แล้ว
อืม กินบ่ทันแล้วมันใหม่แล้ว
สบาย สบายแล้วดูที่จ๋า
เอามาอย่าง
อย่าบอก
เอาเราไปกินนะ
อย่าบอกจุ๊บ อย่าบอกจุ๊บอย่าบอกจุ๊บอย่าบอกจุ๊บ อย่าบอกจุ๊บ อย่าบอก อย่าบอกตา จักเลยจักเลยจักเลย
กินบ่ทันแล้วพี่น้อง
เอาน้ำโคกไปบ่
เอามาก็ได้เอามาโลด
เออ
ตื่นมาจากสามอัน
มักซื้อมายังสามมัน
ซื้อมาให้สูกินนั่นล่ะ
แม่มาอีกแล้ว
อันนี้มันเป็นอันปลาหมึกอันนั้นเนี่ยหมึกกรอบ
วันหนึงบอกแกเด้อ ไว้กินมื้ออื่นก่อน
อืม
ยามเลิกเรียนมาจะได้กิน
พอพี่เมียอันนั้นแข็งแล้วอ่ะ
อืม
เห็นอันนั้นแข็งแล้วอ่ะ
อืม
ไปบ้างกันนะ
อืม
มันแข็ง
ไอ้พูดมามันก็เป็นดอก
พุ่มเอาว่าพุ่มพุ่ม
เป็น
ก็แซ่บ
เจ้าอืม
เอาละ
ไอ้พูดมาบ่แซ่บ
มันบ่เป็น มันเคยเห็นแล้ว
อันนี้มันแข็งแล้วนี่
แข็งบูมันแข็งอ่ะ เนี่ยเปิดออกมันเป็นผง
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
แม่อันนี้ห้ากิน
นี่ไงมันมีจะบีเบิ้งนี่
นี่แม่คุยคุย
แม่อันนี้ห้ากินได้
บีเบิ้งนี่
คุยเนี่ยบอกคุย
ลูกของไอ้ ไอ้เพียว
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหม มันบ่เปลี่ยนอ่ะ เป็นไหมอ่ะ
น่ะมันเป็นไอ้นั่นอยู่มันไม่เป็นน่ะลูก
วันนี้บ่แกะ
โอ้ย
อืม
แกะไปอีก
พี่น้องมันใหญ่เกิน
สโน
ดูดู
ปิดเข้มบ่เข้มอยู่อืมคิดว่าออกเข้มอยู่ ออกเข้มหน่อยนึงอยู่
เดี๋ยวขอเบิ่งเอาโง่เบิ่งอันนี้ไอ้นอก
โอ้ อากินกินกินทุกคนเจ้าภาพ
ไอ้นอกเบิ่งก่อน
เลี้ยง เจ้าภาพทางชลบุรีเพิ่นเลี้ยง
มันพูดคำว่าไปนะ
งับตรงไหนสโนหมุนอยู่นี่
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญบ่
สโนมันหมุนคักเลย
เบอร์เดียวกัน
จัก ถือดีดี
อืม
เจ้าภาพเพิ่นถือหวยพี่น้องเพิ่นก็เลยโอนเงินมาเลี้ยงจ้า ให้กินหมูกระทะ กินหมูกระทะกินบุฟเฟ่ต์อยู่บ้านสไตล์กินเขานอกบ้านก็นอกบ้านอีหลีได้หลังบ้าน
น้ำน้ำแข็งอยู่กระติก
กินเขานอกบ้านกินข้าวหลังบ้าน
เปล่ามันจังบ่อืด
อืม
ถ้ากินน้ำโคกมันอืด
เมียนอยู่ กินน้ำโคกอะมันอืด
เนี่ยบักพิ้วนี่คือเป็นจังซี่พิ้ว
กินให้มันอิ่มเด้อ
เอาย่อเอานี่ไปนี่นี่ไอ้สโน่จะเฮ็ดเพจ
กินให้มันอิ่ม
มาใส่ข้าวแล้ว
อัน อันลูกชิ้นอีหยังหั่นกระตักแบ่งไปใส่เฮ็ดอันนั้นกินก็ได้หั่นยายแสง
เฮ็ดซุกี้โอ้ยหยัง
แบ่งกันคนละครึ่งน้ำลูกชิ้น ตักไปบ้าน
ผักมันนั่นเด้
เออ
เอาลูกชิ้นงามมันเห็นงามมันเอามาซื่อๆนี่ล่ะ
เออ
เอามาบ่กิน
ลูกชิ้นงามเอามาบ่กิน
เอามามันบ่กิน
อืม
เห็นงามแล้วก็เอามา
สโน่กับบักไอ้น้องทิวหั่นล่ะ
หมูบ่กินดอกกินแต่อันนั้นอุยุอะยะมัน
อันข่อยวางสิ อันอย่าตักอย่าตักเดี๋ยวป้าสิเฮ็ดเอง ต้องตักก็ต้องตักเป็นส่วนๆของเขาไป
เนี่ยเอาซุ่มนี่มาเนาะป้า
แม่น
เออเอาอันอุยุอะยะ
กับหมู
เอาอุยุอะยะมา
เอาอันนั้นมันมามันจังอันนั้นมันจังยำง่าย เอากุ้งมา
อืม
อืม
กุ้งก็น้อยๆนึงเอามาน้อยๆนึงกุ้ง <laughs> เออ
เน้นกุ้งเลย
เน้นกุ้ง เน้นอัน
กระโดดบ่หอน
ของอันนั้นจะค่อยแซ่บ
สุกเลยเอาใส่อีก
เอาบ่ทานซะอีกบ่ เอาทานซะอีกแน่แม่
ทานมันอ่อนอยู่เด่นเอาใส่บ่
ใส่จักก้อน
อือเอาใส่อีกแน่
ใส่ไปเอาทานมาใส่ให้แม่แข็งเป็นบังดาเบิ่ง
บรรยากาศพากันนั่งกินหมูกระทะพี่น้อง กินหมูกระทะ กับครอบครัว อิ่มแห้ง มันเร่งเร่งแม่เร่งไฟวางช่วงนั่นล่ะผู้บะผู้บะอันจังสี่ล่ะนี่เร่งเหรอ
เดี๋ยวมันก็สิเร่ง
เร่งอีกบัดนี้
จักหน่อยมันก็นั่นกล้าขึ้นจักหน่อยก็นั่น
กล้าเร่งอีก
กินแต่ว่าแรกๆก็มันสั่นเลย
ใครอยู่ปุ่มปุยเป๊ปซี่มันบ่อนวุ่นวาย
กินไปกินมากินไปกินมาอิ่มแล้วก็
สโน่เอาให้อ้อนพ่วมเอาให้มันกินเอาเที่ยวให้มันกินดีๆเออให้มันกินดีๆลูก
หมูกระทะแรกๆก็เป็นจังซี่อยู่
ก็วุ่นวายดอกต้นอันบัก
ให้มันกินอีกบ่
ฮะ
ให้มันกินอีกบ่
อันต้มลูกชิ้นหรือต้มหยังก็ได้ให้มันกินก็ได้เฮ็ดใส่อันนั่นดีๆมาเอาเข่าให้มัน มันหิวเด่นนะสิหิวแล้ว
เข้ามาไว้อยังเฮียนบ่ได้
ไงแต่มันก็สิ
หนึ่ง
ปุ้ยบ่ให้
พอดีล่ะก็สิได้กิน
เออ
หายอยู่
มื้อเช้า
นะ
มันมีว่า
โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้จีก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ กินข้าวนอกบ้านพี่น้อง หมูกระทะขอบคุณผู้ใจดีผู้สนับสนุนนะคะ
เขาอยู่ไสมันจะหมู ก็แก่จะหอมหมู
ที่โอนเงินมาให้กินหมูกระทะค่ะ
ข้ามไปได้ปะ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้า
โอ้ย